ถนนชีวิต ถนนเส้นนี้ก็เปรียบเสมือนชีวิต ทุกสรรพสิ่งไม่มีที่สิ้นสุด ล้วนเป็นกงจักรเดินไปแล้วก็วนไป ทุกคนต้องรู้จักทำมาหากิน ในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิต เรียกว่าวัฏจักรของชีวิตเวียนว่ายตายเกิด หรือว่านี่เป็นถนน ถนนทุกสายมี ย่อมมีที่มาย่อมมีที่ไปดังนั้น เราจงเลือก เส้นทางที่เราชอบ เส้นทางที่เราถนัด ทางไหนดี ก็จงไปในทางที่ดี ทางไหนไม่ดีก็อย่าไป ก็เปรียบเสมือนการทำบุญทำทาน ทำบุญให้พร ทำบุญให้ทำบุญให้ทาน เป็นการสละทรัพย์ เป็นการตัดความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากจิตออกจากใจ ก็เปรียบเสมือนการปูทางไปสวรรค์ สำหรับทางไปนรก ก็เปรียบเสมือนทางไปอบายมุข เพราะคนเราทุกวันนี้การที่จะอยู่ในศีลในทำนองคลองธรรมมันยาก เรามีโอกาสเราควรไขว่คว้าสั่งสมบุญเอาเลือกทางเดิน เลือกทางเดินของชีวิต เพราะทุกอย่างทุกที่มันต้องมีจุดหมาย อันนี้เป็นถนนชีวิต ถนนคนเดินรถเดินและถนนชีวิต กงจักรวงเวียนไปดังพระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวไว้ว่า หมุนเหมือนล้อเกวียน หมุนไปย่ำอยู่ ไปเรื่อยๆจนครบรอบ อ่านี่ก็เป็นธรรมะประจำใจวงเวียนชีวิตวงล้อชีวิตกงจักรชีวิต เราต้องให้รู้จักสละทรัพย์ให้ทานรักษาศีลทานศีลภาวนา อ่าเลือกทาง ไปทางที่ดีหรือจะไปทางที่ไม่ดีเราก็เลือกเอา ท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนาบุญเจริญสุขเจริญธรรมเจริญพรกับญาติโยมทุกคนที่ได้มารับชมคลิปนี้ ใครเห็นก็ขอให้มีความสุขความเจริญประกอบกิจการการงานมั่นคง เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสาธุนะเมตินะเมตินะเมติทุกคนจ้า